เอาเละครับคุณผู้ชมครับดื่มดํากับบรรยากาศการคว้าแชมป์ของวิวกลวุฒไปแล้วครับคลิปล่าสุดคลิปนี้เรียกว่าโด่งดังกันทั่วโลกไทยผู้ปราบจีนหรือจะเชื่อต่างชาติถึงกับออกมาคาระวะมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์มากๆนะครับที่ออกมาสูงหกวิวกลวุฒอายุน้อยแต่ว่าได้ถึงร้อยแชมป์ซึ่งมีคอมเมนต์ออกมาพูดถึงชาวไทยเราประมาณหมื่นคอมเมนต์นะครับที่ออกมาการันตีว่าอันดับหนึ่งสมควรแล้วจริงๆกับวิวกลวุฒหลังจากคว้าแชมป์ป ลูกกว้างซูงมา2ต่อศูนเซตแบบสกอ์ขาดลอยมากๆ2 1ต่อ6แลลวก็21ต่อ10ซึ่งก็เรียกว,ว่ามีคอมเมนต์ออกมาเยอะแยะมากมายครับแต่เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับเรามาเจออกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดวงการแบดมินตันกันบ้างครับที่สร้างชื่อเสียงอย่างฮือฮาและก็ล้นหลามมากๆหลังจากที่วิวกรวุธของเราครับสามารถคว้าแชมป์สิงคโปร์โอเพ่น และทยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งของโลกมาครองได้สําเร็จนะครับด้วยการชนะลูก่กวางซู2ต่อศูนเซตก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ชนะอแมวแบบรัวๆนะสต่อศูนเซตทั้ง3เกมเลยทางในรอบก่อนรองชนะเลิศรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบช Ch ิงชนะเลิศถือว่ามีผลงานที่น่าเหลือเชื่อนะครับแล้วมันก็เลยทำให้สื่อต่างชาติเนี่ยออกมาชื่นชมรวมถึงคอมเมนต์มมต่างชาติที่พูดถึงเยอะมากแล้วก็ออกมาสรุกความนิ่งกับอายุเพียงแค่ยีีปีครับแต่ขึ้นระดับหนึ่งของโลกได้เนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วนะครับมันเป็นช่วงที่ท็อปฟอร์มเป็นช่วงที่พีคสุดๆของเจ้าตัวกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาเริ่มอาดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับเขา วิวสามารถครองเกมด้วยสกอร์2ต่อ0ูนเหนือกว่าทุกทีมในซูเปอร์7 5 0นี่มันเหนือจริงมากๆเ<บ>มื่อฉันดูแมตช์นี้แล้วเนี่ยดูเหมือนเป็นแมตช์รอบแรกมากกว่ารอบชิงชนะเลิศการเล่นที่ยอดเยี่ยมจากมือวางอันดับหนึ่งของลกคนใหม่นั้นทําให้ฉันตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตะลึงมากๆเนี่ยครับอันนี้เป็นคอมเมนต์จากฝรั่งนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าวิวกุลวุฒินั้นมีสมาธิสูงและก็มีพฤติกรรมที่สุภาพมากการครองระดับที่บ้ารังโดยกุลวุฒิเนี่ยวรู้สึกเหมือนลก่ไมเคยะ็ เห็นวิวกลวุธครองเกมได้นานขนาดนี้มาก,ก่อนดูเหมือนว่าเขาจับพัฒนาฝีมือขึ้นมามากแล้วจริงๆแต่ละเม้นเนี่ยชื่นชมแบบเราอ่านไปเราก็ยิ้มตามไปด้วยนะครับคือฝรั่งเขาก็ยินดีนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นโซนเอเชียที่เขาเหมือนติดตามฟอร์มของวิวกลวุธเป็นพิเศษนะครับเอามาต่อที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าตอนนี้วิวกลวุธอยู่ในสภาพที่ดีมากเล่นได้อย่างมั่นคงและชาเนก็ตั้งตารอที่จะชมเกมกับอากเซลหรือว่าซี่ยูจ้ก็เป็นเรื่องจากเดนมาร์ก นะครับอาร์เซลเนี่ยก็เป็นแชมป์มอลิมปิกด้วยซึ่งก็ชิงกับวิวกลวุฒินั่นแหละครับแล้ววิวเนี่ยกลายเป็นว่าแพ้ในเกมนั้นมาต่อที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่านี่คือนักจิงชนะเลิศที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูลำเอียงที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยและวิวกลวุฒิเองเหมาะสมกับการที่เป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันและฉันเองก็เบื่อการครอบงำของจีนแล้วชันดีใจที่วิวกลวุฒิชนะได้อย่างง่ายดายเอาง่ายเลยคือไทยเราเนี่ยเป็นผู้ปราบนักแบดมินตันจากจีนโดยเฉพาะนะครับค มาหมดนะก็ถือว่าเป็นของแสลงของนิมชาจีนเหมือนกันซึ่งก็มาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าฉันไม่เข้าใจแล้วว่าทาไมลูกกว้างซูถึงเล่นได้แบบนั้นในรอบชิงชนะเลิศโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาเอาชนะคู่แข่งที่แข็งแกร่งมาแล้วหลายรายบางทีเขาอาจจะประมาทเกินไปแต่ยังไงก็ขอแสดงความดีกับวิวกลฒิด้วยนี่เป็นคอมเมนต์จากจีนครับอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าชายคนนี้เนี่ยมีความมุ่งมั่นในวิสัยทัศน์ของเขานะและประสบความสําเร็จมาแล้วมากมายการแข่งขันแบบนี้เนี่ย เป็นฝ่ายที่วิลกลวุฒิบุกอยู่ฝ่ายเดียวและก็ไม่มีใครคาด <c oughs> คิดว่าลูกกว้างซูจะเอาชนะได้ต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าวิวกลวุฒิคือนักฆ่าชาวจีนการเล่นที่บ้าคลั่งของเขานั้นทําให้ฉันเองก็เป็นกังวลกับผู้เล่นของเรารายต่อไปที่อาจจะถูกวิวกลวุฒิสามารถเอาชนะได้อีกคนนึงนี่ก็เป็นคอมเมนต์จีนเลยครับต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่า <c oughs> การแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันที่บ้าระห่ำมากมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ๆมากมายเลยเชินยูเฟ่ก็ชนะ คู่ต่อสู้ได้และคริสโตเองก็ชนะผู้เล่นชื่อดังหลายคนส่วนวิวกลวุฒิเองเป็นอันดับหนึ่งของโลกและก็โชว์ฟอร์มได้อย่างมีประสิทธิภาพและเขาเองก็มีความนิ่งมากกับอายุเพียงแค่24ปีซึ่งก็ต่อกันที่อีกเป็นหนึ่งครับเขาบอกว่าวิวกลวุฒิสุดยอดคนไทยยอดเยี่ยมจริงๆเขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ทุกคนในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยการชนะ2ต่อ0 Z ูเซตถือเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงและคู่ควรกับสถานะมือวางอันดับหนึ่งของโลกต่อกันที่อีกคอมเปนหนึ่งครับเขาบอกว่าซีแชมป์ในปีนี้นนสมควร แล้วที่จะเป็นมือหนึ่งของโลกราชาเดงก็ขอแซงความดีกับวิวกลวุฒิด้วยซึ่งก็ยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับคือมีคอมเมนต์เยอะมากย่า่ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นับหมื่นนับพันคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่ากลวุฒิเป็นผู้เล่นคนเดียวที่สม่ำเสมอที่สุดในขณะนี้ความผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจของเขาเนี่ยมีน้อยมากและเขามีความเยือกเย็นมีพลังที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้คนอื่นได้เขาสามารถแทรกแซงหรือว่าเปลี่ยนเกียร์อย่างรวดเร็วในด้านของการป้องกันเนี่ยเขาก็แข็งแกร่งเท่ากับกำแพงเมืองจีน ยอจริีกคนหนึ่งครับเขาบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีทักษะสง่างงามที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลยซึ่งการเล่นในวันนี้เขาเล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบมากเหมาะสมกับการเป็นอันดับหนึ่งของโลกต่อกันที่อีกคนหนึ่งครับเขาบอกว่าวิวกุลวุฒิคุณทําได้ดีแล้วฉันภูมิใจในตัวคุณมากตอนนี้คุณคืออันดับหนึ่งของโลกแล้วเส้นทางของคุณเนี่ยยังต้องเดินอีกยาวไกลและฉันเองก็ขอให้คุณโชคดีในการแข่งขันที่คุณใฝ่ฝันซึ่งก็ต่อกันที่อีกคน์นึงครับเขาบอกว่ากุลวุฒิในตอน ตอนนี้เนี่ยชนะได้อย่างง่ายดายและเขาก็เป็นเครื่องจักรสังหารผู้เล่นคุณภาพของจีนหลายคนรวมถึงผู้เล่นในเอเชียด้วยต่อกันที่อีคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่ายอดเยี่ยมมากจริงๆวิวกุลวุฒเป็นการเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจและคุณเองก็แสดงให้เห็นว่าคุณคู่ควรกับตำแหน่งทั้งหมดของเขาจริงๆ เป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกเป็นแชมป์โลกคนปัจจุบันเป็นเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกที่ปารีสเป็นแชมป์เอเชียคนปัจจุบันและว,วันนี้เขาสามารถคว้าแชมป์เวิร์ทัวร์ครั้งที่3ในปี2025รอย่างอินโดนีเซียม,มาสเตอร์ไทยแลนด์โอเพนสิงคโปร์โอเพนซึ่งก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆปีนี้น่าจะเป็นปีทองของวิวกลวุฒิและครับที่สามารถคว้ามาแล้ว4แชมป์กับปี2025นะครับโอ้โหนี่มันบ้าไปจริงๆต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าวิวกรุลวุฒิวนน ทำไมวิกเตอร์ถึงไม่มีโอกาสลงเล่นแต่ยังไงก็ขอยินดีด้วยกับแชมป์โลกคนปัจจุบันคนมีการเล่นที่ยอดเยี่ยมและสมกับการเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกซึ่งก็มาต่อกันีอีกคมเม์นึงครับเขาบอกว่าทุกวันนี้ไม่มีนักกีฬาเดี่ยวชาวจีนคนใดเทียบเท่ากับวิวกลุฒิได้แล้วชายไทยคนนี้เปลี่ยนไปมากเปลี่ยนรูปแบบการเล่นใหม่ดูดันขึ้นและก็รวดเร็วขึ้นก็ ถ้าเกิดใครมองจริงๆใครติดตามจริงๆเนี่ยในโอลิมปิกวิวกรู้ว่าจะไม่ได้แบบดุดันขนาดนี้นะครับแต่ว่ารอบนี้คือดุดันมากพอเห็นจุดอ่อนของกู้แข่งแล้วก็ย้ำไปที่เดิมอยู่หลายต่อหลายครั้งเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแหละที่น่าสนใจมากๆว่ามีการพัฒนาก้าวกระโดดจริงๆหลังจากการแข่งโอลิปิกนะครับต่อกันที่อีกคอมเมนต์น,นึงครับเขาบอกว่าเป็นการเล่นที่น่ากลัวที่สุดของวิกลาวฒ์และฉันเองก็ให้คะแนนลูกกว้างซูเนี่ยเพียงแค่1นเต็ม10ซึ่งการเล่นในเกมนี้มันไม่เหมาะสมกับการแข่งจริงชนะเลิศเพราะว่า เป็นฝ่ายคนไทยที่บุกหนักและสนุกอยู่ฝ่ายเดียวต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าลูกกว้างซูเนี่ยเสียโอกาสที่มอไม่เขาไปแม้ว่าพวกเขาจะมีข้อได้เปรียบหลายด้านแต่ว่าอิกุลวุฒิก็เป็นแชมป์ที่ไม่เคยมีมากอ่อนดังนั้นวันนี้การเล่นของเขาฉันภูมิใจมากๆและฉันนี้ก็จะติดตามฟอร์มของคุณไปตลอดกัน โอ้โหเมนนี้อยากจะติดตามไปตลอดการเลยนะครับซึ่งก็ยังมีอีกคอมเมนตหนึ่งครับเขาบอกว่าน่ากลัวมากร่างกายของวิลกลวุฒ์นั้นแทบจะขดตัวเหมือนกิ้งก่าเพื่อที่จะเตรียมโจมตีคู่แข่งซึ่งก็ต่อันที่อีกคอมเมนตหนึ่งครับเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยแบดบมินตันโลกทําให้ผมรู้สึกตื่นเต้นอีกครั้งและก็เยี่ยมมากตอนนี้วิลกลวุฒ์คุณเหนือกว่าคนอื่นแล้วจริงๆหรือว่ายังมีอีกคอมเมนตหนึ่งครับเขาบอกว่านี่มันเหมือนกับการเล่นของวิลกลวุฒ์ที่สนุกอยู่ฝ่ายเดียวและลูกกว เขากําลังวอมอัพอยู่และนี่แหละคือทั้งหมดของความเก่งตัวเขาเองแม่ลูกวางสูก็โดนแฟนจีนโดนแฟนเอเชียถล่มยับเลยครับเพราะมันเหมือนเกมนัดชิงที่มันไม่สมเหตุสมผลแล้วก็ไม่เหมือนนัดชิงนะครับลูกวางสูพยายามสู้นะแต่เขาสู้ไม่ได้นะครับแล้วก็เหมือนจะมีอาการล้านในตัวด้วยดูจากการเล่นดูจากการเคลื่อนที่แล้วความสดความพีกิกและก็ความฟิตเนี่ยวิวกลุฒิเหนือกว่าเยอะมากซึ่งก็มาต่ออีกคอมเมนต์หนึ่งเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับเขาบอกว่าวิวกลวุฒิเหมือน มีพุงนะแต่ว่าตัวของเขาเองมีความคล่องตัวสูงมากทั้งสปีดแล้วก็ความแรงในการตีฉันเหลือจะเชื่อจริงๆกับหุ่นนักกีฬาแบบนี้แต่ว่าเขาคือเบอร์หนึ่งของโลกไม่มีข้อกังขาและก็ไร้ข้อสงสัยไปแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นคอมเมนต์จากแฟนทั่วโลกทั้งอินเดียเอย่ยทั้งจีนทั้งไต้หวันทั้งฮ่องกงหรือแม้กระทั่งญี่ปุน่นรวมไปถึงเกาหลีใต้นะครับที่ออกมาชื่งชมเลยก็ซูฮกวิลกลวุิเยอะมากหลังจากที่คว้าแชมป์สิงคโปร์โอเพนและก็พังงาดขึ้น อันดับหนึ่งของโลกซึ่งก็เป็นแชมป์ที่4ของปีนี้ด้วยสำหรับเงินรางวัลที่วิลเกลูดได้นะครับคนเดียวรับแล้นอนนะ2.4ล้านบาทเรียกว่าเป็นแชมป์ไม่พอครับยังรวยเละอีกต่างหากซึ่งทัวร์นาเมนต์ต่อไปนะครับก็จะมีทัวร์นาเมนต์อินเดียโอเพนปี2025นยะครับยังไงก็รอชมรายตามกันได้กับการขันแบดมินตันของไทยเราครับทั้งทีมคู่ผสมทั้งทีมเดียวเนี่ยเราก็คว้าแชมป์มาแล้ว แบบยิ่งใหญ่ยังไงก็รอชมรายตามกันนะครับให้กําลังใจนะักกีฬาไทยเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดนอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบายบาย